เองสิต้องเอาแบบเจออฟเพราะว่าเจออฟเนี่ยจะนั่งอยู่กับผม
เจออฟใช่ไหม คำว่า forward go จะออกมาเยอะมากถ้าแบบเจออฟอะนะคะแต่วันนี้ให้เกียรติให้เกียรติผู้ใหญ่นะตอบนิดนึงค่ะ
เอาแบบกันเองฮะ นะเอาแบบเอาแบบเอากันเอง ครับครับเดี๋ยวทีมงานจัดเสร็จนิดนึงเนาะตรงนี้ต้องบอกว่า ครั้งเนี่ยฮะ เรา exclusive มากขึ้นเนาะเราสิมากขึ้นเหมือนกับเราคมเราลึกในประเด็นมากขึ้นเพราะว่าเราจะมี
ค่ะ
guest speaker คือหลากหลายมุมอย่างเมื่อสักครู่ที่เจลบอกกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ แต่การใช้ชีวิตการทำธุรกิจต้องอย่าละทิ้งคุณธรรมจริยธรรม
แต่ มันสำคัญนะ
ได้เงินช้า
อ่า
แต่ยั่งยืน
ช้าแต่ชัวร์
ใช่ใช่เพราะว่าสิ่งที่เจอมาเนี่ย
ครับ
คนทำธุรกิจสมัยนี้ต้องแยกอยู่สองส่วนก็คือธุรกิจแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
หรือธุรกิจเพื่อป้องกันการเกิดปัญหา
เจ๊ออฟนิดนึงผมแย้งนิดนึงอ่ะไหนๆตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวได้คุยกับอาจารย์เบียร์บางคนบอกว่าทำธุรกิจทั้งทีสมัยเนี่ยมันต้องรวยเร็วสิ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ พี่ออฟขายมาสิบสองปีไม่มีตัวแทนจำหน่าย
ครับ ว้าไม่จำเป็น
แต่เป้าหมายพี่ออฟไม่ได้ให้รวยเพราะคนอื่น
ครับ
แต่เรารวยด้วยจากปากเราเองมันจะมั่นคงที่สุดหนูจะบอกแบบนี้นะคะการที่เราทำธุรกิจเองอ่ะมันต้องรู้ตั้งแต่ตั้งแต่เล็กขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ต้องรู้ทุกอย่าง
ดูทุกกระบวนการดูทุก process
ใช่ค่ะแต่ถ้าลูกค้าเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเอาของเราไปขายแล้วเกิดปัญหา เขาต้องถามใครถามเรา
อ่า
ว่าปัญหาแบบนี้เกิดมาก็ไปถามต่อซึ่ง
ครับ
เขาไม่มีเอกสารเขาไม่มีการจดบริษัทเขาไม่มีเลขจดแจ้งอย.ไม่มีเอกสารยืนยัน
อืม อืม ครับ
แล้วเขาจะเอาไปให้เป็น backup ใครได้อ่ะ
และที่สำคัญอ่ะคือพอเราได้โมเดลธุรกิจแบบเนี้ยนะ
งั้น ค่ะ ค่ะ
คนผลิตก็ต้องตื่น
ใช่แล้ว
ต้องตื่นนะ
แล้วตอนนี้มันไม่ใช่แค่คนขาย
ครับ
ล่าสุด
ยังไง
เราเป็นคนทำข่าวแบบเสือกๆอะเนาะ มันก็จะมีข้อมูลมาแบบว่า
ว่า
มีโรงงานผลิตสินค้าโรงงานหนึ่ง
อ่า
ที่เป็นเพื่อนกับคนในวงการที่เพิ่งเสียชีวิตไป ที่ตกเรือ
โอ้
ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้
โอ้อืม
ผลิตสินค้าให้กับลูกค้าแต่พอสินค้าไปหาลูกค้า
ครับ เป็นไง
มันเป็นการเลขของสินค้าอื่น
อ๋อมันไม่ตรงเลขไม่ตรง
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
งั้นแปลว่าอันดับแรกคือผิดกฎหมายแล้ว
อ่ะแน่นอน
แล้ว ลูกค้าก็ไปตรวจสอบสารสกัดซึ่งสารสกัดที่อยู่ในตลาด
ครับ เป็นยังไง
ไม่มีอยู่ในสินค้า
ไม่มีอีกหลอกลวงผู้บริโภคนะ
ก็ผิดสองเด้ง
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้เคลียร์กันเรามีทนายมานะทุกท่าน
นะคะ ใช่ใช่ใช่ มันจะมีมันจะมีทั้งเรื่อง พี อาร์ Marketing มีเรื่องคุณธรรมจริยธรรมมีเรื่องการทำ
อ่าฮะ ครับ
Product แล้วปีหน้าเศรษฐกิจชี้ทางจะเป็นแบบไหน
อืม อ่า
ตอนนี้ต้องเข้าใจว่า
ครับ
คนตกงานเยอะ
จริง
แล้วเราจะตั้ง mindset ของเราในปีหกแปดยังไง
อืม
เนี่ยแหละคือสิ่งที่ออฟให้เงินทุกคนไม่ได้ค่ะ
ครับ
ในมีปัญหามาขอเงินซื้อนมลูกห้าร้อยบาทหนูก็ไม่ให้ค่ะ
เออ
เพราะว่า
ตรงตรง
เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานเพื่อให้คนยืม
ครับ
แต่ถ้าเราทำตัวไม่ให้เป็นภาระคนอื่นแล้วยืนอยู่บนขาของตัวเองได้อะ
อืม ครับ
ไม่ว่า